สวัสดีทุกคนเจอกันอีกแล้วไอ้ ไม่ใช่ว่ามีเรื่องแต่ เรื่องที่ว่าไม่ดีหรือเรื่องที่รุนแรง หรือเรื่องการเมือง เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะที่ว่าเก่งพูด ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องนั้นเรื่องดีๆก็มี เรื่องที่มีความสุขความสนุกความสนานก็ดีนี่ใน TikTok ดังใน TikTok เลยตอนนี้โอ้โหดังสนั่นมาก มีคนติดตามถึง4 ล้านกว่าคนน่ะ หลักล้านน่ะแค่หลักล้านก็เยอะแล้วอะและหลักล้านก็โอ้โห มัน ดังมากๆอะ พี่บีเครื่อง 3,000 โอ้โห มันดังด้วยเครื่อง 3,000 น่ะแต่อันนี้ที่เข้ามาพูดนะครับไม่ได้มีอะไรคือว่า เราชื่นชอบเหมือนกันชื่นชอบเพราะว่าเขาเล่นกันในกลุ่มของเขาเนี่ย กับมีพี่บีโบตัวร้ายเหรอ มีโบตัวร้ายมีครูบอล กระตุ้งกระติ้งเป็นเหมือน กับกระเทยนะ แต่บางคนก็คอมเมนต์ไปแล้วเข้าไปดูในคอมเมนต์บางคนก็คอมเมนต์ไปว่า แอปหรือเปล่าใช่หรือเปล่าเราเองเราก็อยากจะรู้นะว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราดูนะ ผีก็ผีมองก็รู้เราก็รู้ว่าเธอก็เป็น <laughs> แต่ก็ใช่โอเคเราก็รู้อยู่แต่ว่าอยากจะ มาชื่นชมนะชื่นชมกับกลุ่มนี้นะ แล้วตอนนี้ เขา มีตัวยั่วมาอีกคนหนึ่ง มีตัวยั่วที่เราเข้าไปดูเห็น กำลังโชว์หลังโชว์เข้าไปดูได้นะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นในคลิปนี้ให้ดูนะจะขึ้นมาให้ดูว่า มีทั้งพี่บอลเนี่ยคือการละเล่น entertain ของเขา เราก็ยังทำอย่างเขาไม่ได้เลยนะเพราะเราคิดว่าเอ้ยเขาเล่นในแนวตลกแนวคืนเคง แนวยั่วแนว แกล้งกัน แกล้งกันไปแกล้งกันมา ตั้งแต่เริ่มแรกเลยน้องโบ นี่แกล้งครูบอลนะแกล้งครูบอลแล้วก็โดนครูบอลแกล้งโดนครู บอลแกล้งแกล้งกันไปแกล้งกันมาจากที่ว่า เป็นแฟนน้องโบนะ พี่บีอ่ะพี่บีเครื่อง 3,000 เครื่อง 3,000 เครื่อง 4,000 โชว์แต่เราก็ชอบการ entertain เขาการเล่นของเขาเนี่ยเป็นการคืนเคงที่สนุกสนาน และ เขาสามารถทำให้คนมาติดตามได้ถึงหลักล้านและตอนนี้ขึ้นเป็น4 ล้าน 4 ล้านฝ่า5 ล้านโอ้โห เยอะมากแล้วตอนเนี้ย จากที่ว่าเป็นแม่ค้าขายไก่ย่าง จากน้องพี่บีที่เขาเรียกพี่บีเครื่อง 3,000 นะ ขายไก่ตามตลาดตามอะไรเงี้ยขายไก่ตามตลาดนะตามอะไร ถ้าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้าเป็นพูดผิด ถ้าพูดผิดแต่ว่าสิ่งที่เห็นมา ขายไก่ ก็มีการไปเล่นกับ แม่ค้าขาย แม่ค้าคนสวยนะแม่ค้าคนสวยที่ว่าขายข้าวเหนียว มะม่วง ขายข้าวเหนียวมะม่วงก็เล่น แต่ สิ่งที่เล่นมากที่สุดก็พอไม่ได้ขายของแล้วคล้ายๆตอนช่วงเนี้ย เรามาได้มาเล่น YouTube ได้มาเล่น TikTok ได้มาเล่น TikTok แล้ว พอมีคนติดตามเยอะๆเข้ามียอดวิว มีรายได้เข้ามามีการขายสินค้า มีการขายสินค้าเข้ามาเนี่ยมันเป็นความปลื้มใจนะที่คนเราเนี่ยพอได้เล่น TikTok แล้วเนี่ย TikTok เขาสามารถสร้างให้เราได้มีรายได้ให้เขาได้มีรายได้จนทุกวันเนี้ยพอเกิดโควิดเข้าอะไรเข้าเขาก็ต้อง save ตัวเขา save ตัวเขาที่เขาไม่ต้องออกไปขายของไม่ต้องออกไปเสี่ยง แต่เขาก็อาศัย entertain เล่นแล้วก็ รีวิวสินค้ารับรีวิวสินค้ารีวิวครีมนั้นครีมนี้ อุปกรณ์นู้นอุปกรณ์นี้เขาก็รีวิวเห็นรีวิวมาเรื่อยนะ แต่โอ้โหรีวิวเยอะมาก ก็เนี่ยมีคนติดตามเป็นหลักล้านอ่ะ ก็ชื่นชมนะว่าโอ้โหน้องเก่งมาก แล้วเขามีหลายๆช่องหลายๆคนนะ ที่ว่าเขามาเข้ากลุ่มกันเนี่ยเข้ากลุ่มกันที่จำได้ก็ดีนะที่จำไม่ได้ก็มันก็มีหลายหลายเพจอยู่ หลาย TikTok อยู่แต่ล้วนๆทุกคนที่เข้ามาได้แรงน้องโบเนี่ย แรงช่องน้องโบเนี่ยช่องพี่บีอ่ะ ช่องพี่บีเครื่อง 3,000 เนี่ย ดันกันไปดันกันมา จนครูบอลได้มีคนติดตาม แล้วครูบอลนี่เป็นคนนำเลยนะ เป็นคนนำผู้ติดตามเลยนะ ผู้ติดตามขึ้นมา4 ล้าน4 ล้าน ขึ้นมา3 ล้าน4 ล้านขึ้นมาไวมาก แล้ว น้องโบก็ขึ้น ขึ้นขึ้นจนเราโอ้โหเห็นแล้วปลื้มใจนะปลื้มใจกับน้อง ปลื้มใจกับน้องที่โอ้โหเรายังไม่มีปัญญาแล้ว มีคนมากมายมีคนที่ ไม่มีความสามารถ เนี่ยเราต้องต่อว่าด้วยนะไอ้พวกที่ หวังผู้ติดตามมากๆโดยที่ว่าใช้ช่องทางผิดๆเนี่ย ที่สร้างช่อง TikTok มาแต่ใส่รูปโปรไฟล์เขาใส่รูปโปรไฟล์ของคนของเขาของน้องโบบ้าง ของ จนเรางงบางทีเราก็งงว่าเฮ้ย ช่องไหนช่องน้องโบจริงน้องโบวะช่องไหนช่องพี่บีวะ เครื่อง 3,000 ช่องไหนวะ ช่องไหนช่องครูบอลวะทำไมเหรอมันไม่มีปัญญาไม่มีความสามารถที่จะสร้างช่อง ฟังนะตราบใดที่ ถึงเราจะไม่มีคนติดตามมากถึงเราจะไม่มีคนติดตามหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน แค่หลักพันแค่หลักร้อย แต่ถ้ามาด้วย ความสามารถของเราเองมาด้วย entertain ของเราเองมาด้วยการเล่นของเราเองไม่ว่าเราจะไปพูดไปคุยไปเกาะใครพูดเรื่องใครจนเราดังนั่นคือความสามารถที่เราพูดของเขาเองพูดเอง แล้วเราดังขึ้นมามีคนติดตามขึ้นมา ไม่ว่าจะร้อยครึ่งร้อย พันครึ่งพันมันก็เป็นความภูมิใจที่เราทำขึ้นมาเองไม่ใช่ว่าเอาหน้าเขาเอาโปรไฟล์เขาเข้าไปติดหน้าเพจเราเอาโปรไฟล์เขาเข้าไปติดแล้วบอกว่าเป็นช่องของเขาช่องของพี่บอลบ้างช่องของพี่บีบ้าง แต่เป็นช่องปลอมอ่ะเป็นช่องปลอมที่ทำก๊อปขึ้นมาเหมือนกันทำก๊อปขึ้นมานะเนี่ย คือแล้วพอมีคนติดตามปั๊บติดตามเยอะๆแล้วถึงจะไปเปลี่ยนเอาหน้าเขาออกเอาเราใส่อย่างเงี้ยเหรอ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ความสามารถของเราไง ใช้ความสามารถของตัวเองดิความสามารถของตัวเองอ่ะตัวเองจะไปคุยจะไปเกาะใครก็แล้วแต่ ด้วยความสามารถของเราอะนะ FC อ่ะเขาติดตามอยู่แล้ว ยิ่งใน TikTok นะตอนนี้เป็นระดับหนึ่งของ โซเชียลระดับหนึ่งของโลกเลยนะของประเทศเลย ที่มีคนติดตามได้ง่ายและได้ไวได้มาก และ TikTok เปิดให้เล่นได้เต็มที่ เล่นเพลงเล่นอะไรร้องรำทำเพลงได้เต็มที่ กฎกติกา เขายังมีลิขสิทธิ์ให้ ยังมีลิขสิทธิ์ให้เล่นนะ มันสามารถที่จะเล่นจนมีคนติดตามได้มากขึ้น ไม่จำเป็นต้องไป ปลอมแปลงเขา แล้วบอกว่าเป็นของตัวเองเป็นช่องเขาเพื่อให้ตัวเองเชื่อให้ช่องตัวเองมีคนติดตามมากๆอันนี้มันไม่ถูกต้องนะ ไม่ถูกต้องแต่เราถึงบอกว่า เรา ถ้าอยากจะดัง น้องเขาคงจะไม่ว่าจะน้องโบหรือว่า เครื่อง3000หรือว่าพี่บอล หรือว่าอีกหลายๆหลายๆช่องที่เขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยที่เขาเล่นตลกเล่นคืนเคงยอมเปลืองตัวที่จะเปียกที่จะแฉะที่จะราดน้ำสาดน้ำกันเนี่ย นั่นแหละเป็นความสนุกของเขาเนี่ย เราก็ไปพูดคุยกับเขาได้เขาก็คงจะไม่ยิงหรอกสิ่งที่เราได้ดูนะเขาเป็นคนที่ว่าตลกเพราะส่วนมากถ้าแนวตลกแนวคืนเคงเนี่ย มันเป็นประเภทจำอวด ประเภทจำอวดจำแล้วก็มาอวดจำแล้วก็มาโชว์ มัน เขาไม่ยิงหรอกเขาไม่ยิงหรอกเขาเป็นคนที่ มีเสียงหัวเราะทำให้ มีบุญนะ เราบอกตรงๆเลยว่าคนที่ มีทั้งบุญเก่าทั้งบุญใหม่ ที่ทำให้ตัวเองได้มีชื่อเสียงมีดังขึ้นมามีคนติดตามหลักล้านแล้วคนติดตามหลักล้านก็มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะได้ทุกครั้งที่ได้ดูคลิปแม้กระทั่งเป็นคลิปที่60วินาที1นาทีแค่1นาทีคลิปแค่1นาที ไม่ถึงนาที ตอนนี้ TikTok ให้ทำ3นาที มีให้ทำได้3นาที ก็สามารถ เวลาแค่1นาทีเนี่ยสามารถสร้างรอยยิ้มให้คนยิ้มได้ ทั้งเป็นล้านล้านคนเนี่ย มันยากนะ ถึงชื่นชมน้องไง ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะแต่ถ้า FC น้องได้มาดูนะ FC น้องโบได้มาดูนะหรือ FC พี่บอลครูบอลได้มาดูนะ แต่เก่งนัวสบายใจยังไม่น่าเชื่อนะว่าระดับ ครูบอลเนี่ย ถ้าเรามองดีๆเนี่ยเขาเป็นระดับอาจารย์นะ เป็นระดับอาจารย์เป็นระดับครูเลยนะ แต่เขามาเล่นแบบเขาไม่อายอ่ะเขามาเล่นแบบ entertain ได้สุดยอดอ่ะ แล้วเขาไม่ถือตัวว่าเขามีอำนาจมีบารมีที่เป็นหนึ่งอาจารย์สมัยนี้อาจารย์จะมาเคร่งขรึงจะมา ถือไม้เรียวอย่างสมัยโบราณสมัยตอนรุ่นเก่งนัวสบายใจเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะ <laughs> จะไปถือไม้เรียวตีอย่างก่อนก็ไม่มันก็ไม่ใช่เพราะว่า ระดับอาจารย์นี่ คืนเคงสนุกเฮฮา เพราะสมัยเนี้ยมันต้องสร้างเสียงหัวเราะมันต้องมีความสุขเท่านั้นนะ หรือมีสิ่งที่คนชอบดู ในด้านของเขา ก็ชื่นชม ก็ถ้า FC น้องๆมาเห็นในคลิปนี้นะก็ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เพราะว่าอย่างน้อยช่องเก่งนัวสบายใจนี้ก็เป็น FC ของพี่โบเหมือนกัน FC ของน้องโบ FC ของครูบอล ทุกคนเลยที่อยู่ในกลุ่ม ทุกคนเลยที่เราได้ดูได้ชื่นใจได้ อบอุ่นทุกครั้งมีรอยยิ้มทุกครั้งที่ได้ดูคลิป และก็ไม่ใช่คลิปแค่น้องโบนะคลิปทุกคนที่ยังไม่มีคนติดตามแต่สามารถสร้างตัวตนในตัวตนด้วยแบบของตัวเอง ด้วยแบบของตัวเองไม่ว่าจะเป็นลิปซิงค์เป็นเล่นอะไรก็แต่มีคนติดตามแค่หลัก10หลักร้อย อันนี้เราก็ชื่นชมนะเพราะเราบางทีเราดูเขาไม่มีคนติดตามน้อยแต่ว่าก็ทำให้เรามีรอยยิ้มได้สักวันหนึ่งทุกคนก็อาจจะขึ้นสูงอาจจะมีคนติดตามได้มากเท่ากับน้องโบ เท่ากับน้องโบตัวร้ายหรือว่า พี่น้องครูบอล นะหรือว่าครูบอลหรือว่าเครื่อง 3,000 ก็ได้ ถ้าเก่งนัวพาแซบเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าจะเครื่อง 3,000 หรือเปล่า แต่ก็คงจะวัดกันไม่ได้หรอก <laughs> เพราะเก่งได้ตลอด <laughs> เอ้าขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับแต่ถ้าเกิดรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าจะบอกว่าเก่งนัวสบายใจมาเกาะกระแสโอเค เก่งไม่ถืออยู่แล้วเพราะเกาะกระแสก็อยากจะเกาะนะอยากจะเกาะเพราะว่าถ้าน้องเขามีความสามารถน้องเขาเก่ง จนพี่เก่งนัวสบายใจเนี่ย ยังไม่มีความสามารถเท่าน้องนะยังไม่สามารถทำให้คนของหัวเราะได้เท่าน้อง แต่พี่ก็ชื่นชอบอ่ะพี่ก็ชื่นชอบในการเล่นของน้องทุกๆคน ทุกๆคน ก็ กดติดตามกันได้นะครับกดติดตามแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กันเพราะ อย่างน้อยเราก็มีหัวใจเดียวกันหัวใจแห่งความสุขหัวใจแห่งความสนุกหัวใจอย่างตลกอย่างความคื้นเคงอย่างความ entertain ที่ว่าไม่อาย ไม่ถือตัว จำอวดสิตลกดีเอ้ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ Yes man.